ตัวแทนนะคะสามารถที่จะเข้าไปนั่งอยู่ต่อหน้าลูกค้า แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกรรมต่างๆ เกี่ยวกับกรมธรรม์ของลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย
สร้างความคุ้มครองให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง
iCare เนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเวลาที่เราไปเก็บเบี้ยปีต่ออายุ
การดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องจะทำให้ลูกค้าประทับใจและสามารถส่งต่อให้กับลูกหลานลูกค้าได้ แล้วก็บอกต่อลูกค้าคนอื่นๆได้อีก
เราไม่ต้องพกเอกสารถุงใหญ่ไปหาลูกค้า
เพราะเดี๋ยวนี้เป็นยุคดิจิตอลแล้วนะคะ เพียงแค่เรามี iPad แค่เครื่องเดียว เราก็สามารถทำงานได้ทุกที่เลย
ประหยัดเวลาในการทำงานของตัวเอง รวมถึงประหยัดเวลาให้กับลูกค้าด้วย
ความสะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง ข้อมูลไม่หาย
ประหยัดเวลาแล้วก็ลดขั้นตอนในการทำงาน จากเดิมที่ต้องเดินทางไปพบลูกค้านะครับ แล้วก็นำส่งเอกสารกลับเข้าบริษัทครับ
บริษัทได้รับข้อมูลเรารวดเร็วยิ่งขึ้น ส่งปุ๊บก็คือบริษัทจะได้รับปั๊บเลยค่ะ
เอกสารเนี่ยไม่ตกหล่นเลย คือในระหว่างที่เราส่งเนี่ยค่ะ ทาง iCare เนี่ยเขาจะให้เรามีการแนบเอกสาร อย่างบางครั้งในเรื่องของถ้าเอกสารที่จำเป็นเราก็สามารถแนบได้เลยนะคะ
iCare ค่ะเป็นสังคมไร้เงินสด ลูกค้าสามารถชำระเบี้ยประกันภัยด้วยการสแกนจ่ายตรงนั้นได้เลย
เปลี่ยนแปลงกรมธรรม์ลูกค้า เปลี่ยนงวดการชำระเบี้ยก็ตามนะครับ หรือว่าเพิ่มลดสัญญาเพิ่มเติม หรือลูกค้าใช้สิทธิ์ Premium Holiday เนี่ยเราก็สามารถไปทำเรื่องต่อให้กับลูกค้าได้
ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆ มาใช้ iCare นะคะ เพราะว่าเรานะคะจะสามารถรักษาผลประโยชน์ลูกค้า และรักษาผลประโยชน์ของเราได้แบบยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เปิดใจแล้วก็ลองใช้ iCare 100%ในการเปลี่ยนแปลงงานดูแลหลังการขายให้กับคุณลูกค้านะคะ
สิ่งสำคัญก็คือการบริการที่รวดเร็วและตอกย้ำการบริการอย่างมืออาชีพครับ
ลองใช้ไปบ่อยๆนะครับ การันตีได้ไม่เกิน 3 ครั้ง เราจะต้องลืมเรื่องการใช้งานระบบเดิมๆไปแทบจะหมดเลย
วันนี้ทุกคนลองใช้ iCare ในแอปที่บริษัทจัดให้
ให้มาทดลองใช้ระบบ iCare นี้นะคะ
iCare ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้บริหารหน่วยและพลังตัวแทน AIA ทุกท่าน วันนี้นะครับผมอยากจะมาเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ iCare go green เรามาร่วมกันใช้ iCare นะครับสำหรับงานบริการปีต่ออายุแทนการใช้กระดาษกัน เพื่อโลกที่สวยงาม เพื่อโลกที่สดใสของเราในอนาคตนะครับ เชิญชวนทุกท่านครับ